ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะ อยู่กับเราช่องพังน้ำหวานนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูพังพี่ดาวค่ะ วันนี้อยู่กับ ควร หญิงนะคะ แฟนของควร โจ้ค่ะ ควรโจ้ไปช่วยควรหลอยเกี่ยวข้าวนะคะ
ขาดจะขาด
เราไปทักทาย แม่บ้านของควรโจ้กันก่อนค่ะ วันนี้ก็เก็บขยะ ทำไมได้มาเก็บขยะเนาะ
สวัสดีค่ะ คนโจไม่อยู่ค่ะคนโจติดธุระค่ะ ไปเกี่ยวข้าวช่วยคนลอยค่ะ
ค่ะ
ถอยถอย
หลังจาก ควรชายไม่ว่างควรหญิงก็มาช่วยค่ะ วันนี้อยู่กับ พังพี่ดาวค่ะ สาวสวยของเราค่ะ สูงใหญ่นะคะ สาวสวยบ้านทลาดนะคะ
สวัสดีค่ะ FC หน่อย ดาวสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ FC หน่อย
สวัสดีค่ะสวยๆก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะสวยๆก่อน
ค่ะสวยๆย้อนน้ำย้อนสวยๆถอนสายบัวถอนสายบัวนี่ขานี่ขานี่ ขาถอนสายบัว ถอนสายบัว
น้องพี่ดาวสวัสดีนะคะ แต่วันนี้นะคะ เราจะมาถามอาการของพังพี่ดาวนะคะ
ขอ ขอ
ขออะไรคะขออะไร
ขอหยานั่นตัวคันว่าเห็นคนได้ยินเสียงเมื่อไรได้สีอ่อนอ่อนกินอย่างเดียว
อ๋อเห็นคนไม่ได้นะคะ
เมียนขยะแล้วก้อนเขาจะเอามาให้กิน
ขออย่างเดียวเลยค่ะพังพี่ดาว ขออะไรคะ ขออะไร
ของหยาอยู่ข้างหลังนั่นเด้
กินไหมกินไหมกินลูกจ้าสวยๆก่อนถ้าจะกินก้าจ้าสวยๆก่อน จ้าก่อนจ้าสวยๆ
สวัสดีค่ะก่อนอ่ะคันยากัน
สวัสดีค่ะสวยๆก่อน
สวยๆดาว
ไม่สนไม่มองเลย เดี๋ยวให้ แม่บ้านนะคะเก็บขยะเสร็จแล้วนะคะ หนูก็จะถามอาการของพังพี่ดาวนะคะ ลมแรงนะคะ ลมแรงนะคะ พายุก็เหมือนจะมาอีกแล้วนะคะ นี่คือวิถีชีวิตของ ควานช้างนะคะ เก็บขยะ เราจะให้ แม่บ้านนะคะเก็บขยะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะถามอาการของพังพี่ดาวนะคะ ไปถามกันเลยดีกว่าค่ะ พังพี่ดาวเป็นอะไรนะคะ
กระเพาะปัสสาวะอักเสบค่ะ
ตอนนี้หายยังคะ
ดีขึ้นระดับหนึ่งค่ะโทรหาหมอให้เพิ่นมาเบิ่งอีกด้วยค่ะ ยาหมดแล้วค่ะก็หมอมาดูอาการอีกแล้วค่ะ
พังพี่ดาวเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ ก็ได้โทรหมอมารักษา แล้วนะคะก็ ตอนนี้ลมแรงนะคะ เหมือนฝนจะมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็พังทองดีนะคะ ลมแรงค่ะลม บรรยากาศซุ้มท่าทรายตอนเย็นๆนะคะ หลังจากควานช้างได้เอาช้างลงน้ำไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ กินเลยค่ะ กินตลอดเวลา ทำความสะอาด อันนี้เป็นที่นอนตอนกลางคืนด้วยใช่ไหมคะกวนน้ำ
ค่ะใช่ค่ะนั่นไงคะหลุมเขา
อ๋อเขาเล่นใช่ไหมคะ อ๋อนี่คือหลุมเล่นนะคะเล่นดินทรายนะคะ อันนี้คือทรายค่ะ ควานโจ้ก็ได้เอาทรายนะคะมาให้พี่ดาวเล่นนะคะ ตอนคืนนะคะอันนี้เป็นกกหลักนอนตอนกลางคืนค่ะ อาการก็ดีขึ้นแล้ว นิสัยดีนะคะพังพี่ดาว เป็นช้างที่นิสัยดีนะคะ เด็กเข้าได้ค่ะ เด็กผู้หญิงผู้ชายเด็กเข้าได้หมดค่ะ
ค่ะก่อน ไหนขอบคุณค่ะอยู่ไหน
อ้าว
ขอบคุณค่ะ
อยากกินมากเลย สงสัยอยากกินมาก
ขอบคุณค่ะสวยๆก่อนสิคะ ไหนขอบคุณค่ะสวยๆขอบคุณค่ะสวยๆสวยยัง
เออ น่ารักมากเลยพังพี่ดาว
ไหนเสียงเสียงเสียง เสียงอยู่ไหนคะ เสียงเสียงเสียง
มีเสียงด้วย
อยากกินนี่กี่อ้อนแต่เวลาได้กินแล้ว
ไม่สนใจเลย
กลัวไหมคะ
พังพี่ดาวนี่สูงเนาะ สูงเท่ากับปูเป้พังปูเป้ไหมควรน้ำ พังปูเป้กับ พังพี่ดาว เชือกไหนสูงกว่ากันคะเนี่ย
พี่ดาวสูงกว่านิดนึงค่ะ
พังพี่ดาวสูงกว่าอีกเหรอคะ อ๋อดูค่ะดูอ้อนกินกับแม่นะคะ ดูค่ะ ดูให้หวัดดีนานๆสิคะ <laughs> ดูค่ะดูการอ้อนกินนะคะดูการอ้อนกินของนางนะคะ นางก็จะอ้อนกิน อ้อนเก่งมากเลยค่ะอ้อนเก่งจริงๆค่ะ
สงสัยพ่อควรกับพันใจจมพูพ่อควร
สงสัยจะฟ้องพ่อแน่เลยค่ะว่าแม่ ให้กินยาก <laughs> ต้องให้หวัดดีก่อนเพราะพ่อจะเอามาใส่ให้เลย ให้เท่าไหร่ก็หมดใช่ไหมคะ
ค่ะสายกินเลยค่ะ
อืม
ทางพี่ดาว เยอะ
กินตลอดเวลากินไม่เลือก หญ้าอะไรก็กินหมด
ใช่ค่ะ
เลี้ยงง่าย ช้างบ้านๆนะคะ เลี้ยงตามธรรมชาตินะคะเราเลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะ
คอยดูนะคะได้กินแล้วสั่งเขาจะสั่งหมดสวัสดีค่ะหน่อยค่ะขอบคุณค่าหน่อย
อ้าว พอได้กินแล้วจะหวัดดีไหมลองดูค่ะ
ขอบคุณค่าหน่อยค่ะ พี่ดาวขอบคุณค่าหน่อยค่ะ ไม่สนใจนะคะ
พอได้กินแล้วไม่สนใจแม่เลยค่ะดูค่ะดูค่ะ ดูค่ะพี่น้อง FC ดูค่ะ สับปะรดก็สวยนะ ลมแรงค่ะ หนูว่าไม่ตกหรอกค่ะควรน้ำ อืม แต่ก็เหมือนจะตกแต่จะตกหรือเปล่า แต่ลมแรงมากค่ะ
ตอนเช้านี่เกลี้ยงเลยนะคะ
ให้เยอะขนาดนี้เลยเหรอคะควรน้ำ โอ้โห เดี๋ยวจะพาไปดู ให้หาปูนนะคะ ธรรมชาติ ของซุ้มท่าทรายค่ะ บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง ดูสาวสวยกิน กินแบบนี้ก็ดีนะคะ ควานช้างมีกำลังใจในการหาหญ้าค่ะ พอเอามาเท่าไหร่ก็หมด เห็นเขากินได้เราก็มีแรงหาค่ะ พี่ดาวสูงจริงๆค่ะพี่น้องสูง เป็นช้างที่ ในบ้านทาราชเนี่ยพัง ตามที่หนูดูนะคะคิดว่าพังพี่ดาวนะคะสูง แล้วก็ใหญ่ที่สุดค่ะ พังน้องส้มก็ อ้วนแต่หุ่นไม่สูงเท่าพังพี่ดาว พังพี่ดาวทั้งสูงทั้งอ้วนนะคะ เป็นช้างที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะในบ้านทาราช ตามที่หนูดูนะคะ ในความคิดหนูนะ พังพี่ดาวอ่ะสูงค่ะ สูงกว่าทุกเชือกในซุ้มท่าทราย ตัวใหญ่ เป็นช้างนิสัยดีนะคะ หนูก็เข้าได้ กินกินอย่างเดียวเลยค่ะพี่น้อง โอ้กินเก่งจังเลย อ้าวแล้วควานมนนี่ค่ะ โอ้ เดี๋ยวไปถามควานมนก่อนค่ะ
วัน
อ้าวไปไหนคะนี่ ไปไหนคะ
ตัดหญ้าไม่สร้างมีบาท
โอ้ขยันจังเลยนะคะ หลังจากที่ช่วยควานหลอยเสร็จใช่ไหมคะ
แม่นครับเป้าน้ำฝนหนุ่ม
<laughs> ขยันหลังจากช่วยควานหลอยแล้วรีบเอา หญ้าไปให้
ถ่ายไปไกลแก้วครับ
พายประกายแก้วค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวฝนมาค่ะ ไม่ถามแล้วค่ะ ขยันจังเลยค่ะ ทีมงานซุ้มท่าทรายนะคะ ต้องรีบต้องเร่งนะคะ กลัวฝนกลัว ช้างไม่ได้กิน นะคะ ค่ะก็ ฝาก FC นะคะ ช่วย ติดตามช่องพังน้ำหวานนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ได้ทำคลิปดีๆมาให้พี่น้องนะคะ ได้ดูได้ชมกันค่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ขอสวัสดีค่ะ